ถ่ายเรื่องอะไร
เน็ต
สามีชั่วคืน
ใช่เมื่อกี้เขานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้เขาจะบอก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ทัน
สวยจัง
ไม่ได้ถ่ายยังไม่ต้องแต่ง
แก แกสวยจัง
ก็เท่านั้นก็เท่านั้นเองก็แค่นั้นเอง
นางเอกมาแล้วฮะ
พิงเมื่อกี้ดีมาก
ควิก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 
หนูเปียกนะ
ตอนแรกพี่เป็นคนบอกว่า
แต่งได้เลยหนู
ไม่ให้คิว แล้วพี่เติ้ลบอกว่าถ้าเป็นซีนจูบ
แทนตะวันไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติ้ลกลับเนี่ยให้พี่กำกับกับพี่หมู
อ่านะพิ้งค์พลอยจากเมื่อกี้หนีไปอู้งานมาใช่ไหม
หนีอะไรเขาหยุดฝนตก
อ๋อ
พี่นินแล้วก็
อย่าลืมชมนะเรื่องนี้ไม่ใช้อะไรไม่ใช้มุมกล้อง
เออ
ไม่ใช้รองพื้น
ใช้ มุมนี้เลยใช้มุมนี้
มุมไหน
มุมนี้
เอ้ย ตายแล้ว น่ารักไหม
น้องต้นอ่อน
ชมใครเนี่ยชมคนนี้
ฮะ
นะ
ไม่จริงๆคือมันต้นไม้ชนิดหนึ่ง
ต้นไม้ชนิดหนึ่งน้องอ่อน
น้องอ่อนอ่อนไม่ใช่
อ่อนเรียกเต็มเต็ม
ว่า
สติดีมากเลย
ปัญญาอ่อนเหรอ
น้องปัญญา อั
นนี้คือฝนตกอยู่แต่ว่าเรากำลังรอเซตเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกัน
ไม่ไม่
คนละซีนกัน
คนละซีน
อยากดูแล้ว
ตอนนี้คือเปียกหมดแล้วนะทุกคนอ่ะ
ค่ะ อยากดูแล้วค่ะ
แทนเดินแทนเข้ากับแพลวเหรอ
แทนเข้ากับ
พี่พิ้งค์พลอยสวยมากค่ะ พิ้งค์พลอยน่ารัก
นี่นี่นี่คือซบมากเลยนะสองคนที่เขาเป็นแฟนกันเหรอ
ไม่เป็น
พิ้งค์พลอยสวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไอจีใครวะเนี่ย
ก็เรียกเรามา
ก็เรียกมาสิก็มาอยู่ด้วยกันได้ไหมล่ะ
ขอข้างให้ยูโร my boyfriend ใช่ไหมคะ
สัตว์ my boyfriend
My boyfriend
my boyfriend
สวยขนาดนี้
เฮ้ยยังไงยังไง
เออ
รูปที่ลงไอรูปที่ลงไอจีผู้ผู้ชายคนนั้นคือใคร
เออ
ผู้ชายคนนั้นใส่กางเกงในตัวเดียวด้วย
เชโด พิ้งค์พลอยกับยูโรใครสวยกว่า
แน่นอนต้องเป็นยูโร
เฉิด
เสร็จแล้วหนู แพลวหยิบไอ้นี่ให้พี่หน่อยทิชชู่อะเออ
ฝนตก
เราวิ่งมา
จำได้ที่ร้องยืนร้องไห้ปะที่ยืนร้องไห้ที่กระสาดาวแล้วพนางวิ่งไปตามนี่พนางกูไปไหน
มันคือซีนเลขที่เท่าไหร่อะครับ
ทำไมพนางไม่ตามด้วยวะ
มันคือซีนเลขที่เท่าไหร่อะ
พนางมันวิ่งไปพนางมันวิ่งไปตาม
เออ เปิดไฟ
สี่เท่าไหร่ครับ
ตอนสี่
ยูโรปากแดงตลอดเขา request นะคะทุกคน ต้องการปากแดงเท่านั้น
เนี่ยทายานอันนี้ถ่ายไปแล้ว
ฉากอะไรเนี่ย ฉากอะไรเนี่ย ฉากอะไรไม่
อันนี้คือมันที่เราจะถ่ายก่อนเมื่อกี้หรือว่าหลังเมื่อกี้
สบายดี ฮัลโหล
แล้ว
ฮัลโหลจ้า
ฮะ
จำไม่ได้สิฉันก็จำไม่ได้
ไอ้เหี้ยทำไมหล่อจังเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย ดีเช็คนินดีว่าแทนตะวันเอาชัวร์เปล่า
แต่งไปนะ
อันอันนี้คือก่อนที่เราถ่ายเมื่อกี้ป่ะครับหรือว่าหลัง
หลังก็คือมัน
ดีบอกแต่งไปตา
ก็อยาก
คืออะไรแต่งไปตา
แต่งไป
แต่งไปเลย นี่ไงรองพื้นฉันมีอยู่อ่ะ ไม่ต้องนะ
ลงทูเวเลยเหรอลูกโทเวไปเลยโทเว
แม่นี่ไง
อันนี้คือเลขเท่าไหร่อ่ะ
แทนได้อยู่อ๋องาอาได้
จะไปก่อนนะ
ยูโรขยับ
ขยับ
ขยับเต็นท์
ขยับเต็น
ดูคลิปเบื้องหลังฉากอยากดูคลิปเบื้องหลัง
คนละมุมแล้วติดแล้วเหรอติดเหรอ อ่ะหนู
ฝั่งนี้ไหมขยับหน่อยค่ะฝั่งนี้ไหม
พี่เลครับซีนที่เราจะถ่ายเลขอะไรครับสี่เท่าไหร่
ขยับไป นี่ไหม
ฮะ
ขยับไปนู่น
สี่สามสอง
พรุ่งนี้จะมีที่นั่งไหม
โลลุกก่อนเขาจะขยับโต๊ะแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขยับอะไรกันเนี่ย
ข
ขยับโต๊ะขยับโต๊ะ
พี่ยูโรแล้วคือชุลมุนมากครับ
ขยับไป
หกสิบสี่ใช่ไหม
มันจะเป็นซีนยาวๆที่แบบพอแล้วไปแล้วอ่ะ
ของยูโรตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเออเขาไม่
มีอะไรเปล่าคุณ
โนโน
วางต่อค่ะแม่วางนี่ค่ะ
ไปหกสิบกว่ามั้งทิ้ง
เดี๋ยวก่อนหน้านี้ เฮ้ยนี่มันคนละร่างเลย
ไม่ใช่ร่างเนี้ย
ตายแล้วมันไม่มีแล้วเนี่ยทีเนี้ย
ไม่ใช่ร่างนี้มันจะเป็นอีก
เล่ เล่
ไม่มีบทนะผมอะ
เล่บทพวกนี้มันไม่เหมือนกันเอาบทที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนร่างแล้วนี่มันไม่ตรง เนี่ยเนี่ยตอนสี่เนี่ย
เป็นอันแรก
ยูโรทักทาย เอฟ ซี ยูโรหน่อยสิคะคุณบอม
มัน เป็นของเก่าอ่ะเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ยูโรทศวรรษทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเบื่อยูโรแล้วก็ตามผมได้ที่บอมโตสุวรรณ
ผ่านเวลา
หล่อชิบหาย
ฝาก ไอ จี ด้วยนะ
โฆษณาเพียวล่าพี่
นี่ค่ะเจ้าบ่าว
แต่ไม่ใช่ของพี่อ่ะของพี่ร่างเก่าวันเนี้ย พี่งงมาก
แต่มันต้องมาฝั่งนี้บอมมันถึงจะมีแสง
วิ่งออกมาแล้ว มาช่วยโอ้คุณแม่ดีค่ะ
ใช่
นี่คือไลฟ์ของยูโร
ไปยืมของโก้มาให้ก่อนไหมล่ะกว่าเขาจะเนี่ยของโก้มีเป็นกระดาษโก้
ตอนนี้เรายึดแล้วค่ะ บอมก็ปากแดงได้
มาใช่
เราจะไลฟ์กันไปจนกว่าฝนจะหยุดตกใช่ไหมพี่
ใช่
มานั่งก่อนลูก ลูกนั่งก่อน
ตอนนี้
ไปแล้วเหรอ
ลูกนั่งก่อน
แล้วค่ะ
ลูกนั่งสิ
ก็เอาไอ้เนี่ยออกไปแล้วเรายืนก็ได้นะเอาไอ้ออกแล้วยืน
มันจะเปียก
เออเอาเนี่ยเออนู่นแล้วก็เข้าไปยืน
ตอนนี้ หน้าเส้นเป็นยังไงบ้าง
พี่ทิ้งพี่ติดแผลพี่ทิ้ง
ได้ไหม
อุ้ยเม็ดกระบอกอะเลิก
คิมิโนโตะกัสมัสกับ
เธอวันนั้นเราติดข้างไหนวะข้างนี้ป่าวะ
มันมีหลายแผลมันมีสองแผล
กรีดบอมพี่แพรว
เออ
เห็นใครไม่ได้เลยนะ
ใคร
กรีดหมดเลย
ใครเอามาเมนุ่น
น่ารักทุกคนเลยสุดยอดครับ ให้พี่แพรวคุยแทนพี่ยูโรถ้าพี่แพรวคุยแทนเคลียร์ขี้หูดีๆนะพูดไม่หยุดเลยนะ อ่ะพูดพูดหน่อยบ้างปะ
ไม่นะมา
ไม่ว่างไม่ว่าง
นี่ไงก็ทำแผลนี่ดู
เอาทำแผลเนี่ยทำแผล
บรรยากาศ
เมื่อไรที่นี่
มือนางเอก
เอาเลือดมากูหลอก
ทุกคนทำไมนะจ้าห่อหน่อย
เป็ดดาวพรุ่งนี้เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงนึงถึงจะ
นี่มือขวา
วิธีนะคะยูโร
นี่คือกรรมาวิธีถือไว้ค่ะถือถือรูปไว้ค่ะ
ทำ continue
ทำแผลสร้าง
สร้างกระแส
เส้นเอามาให้
ความสมจริงให้กับละครนะคะ
นี่ตามลงมาอีก
อ่า
ได้ไหมตามลงมาอีกเห็นไหม
นะแล้วตรงนี้มัน
ใช่แล้ว
ทำคอนด้วย
แต่หนูคิดว่าเดี๋ยวค่อย
เหมือนไหมเหมือนไหม
เนี่ยหนูกลัวมัน
ยังไม่แกะยังไม่แกะสีเขียว
อ้าวบอสโทรมาแล้ว
ตัวคนทำเสียง
ค่ะพี่เติ้ล
ได้ค่ะลูก
ยังเลยพี่กำลัง
มีพูดอะไร
เมย์
ต้องเมย์แน่นอน
เมย์และเมย์ก็โดนรถชน
กลับแล้ว
เมย์
ไม่เอาคุยไม่ได้เดี๋ยวค่าตัวไม่ออก
กลับได้ไหม
ค่าตัวที่เหลือ
เมย์เรามีตอนที่สิบห้าแล้วโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดอ่ะ
มันแน่สุดี
แม่กำลัง
เออ
จ้ะโอเคค่ะไม่ได้นี่นี่ไอเลไปเอาบทให้ปะ
พูดอะไรไม่รู้เลยเนี่ย
บอกว่า
ไม่น่าไม่ได้เยอะ
ทรงผมกระบังกระบัง
มันมี
ยาเหลืองปะ
นี่เหรอคะ
ที่มีบทไอแพรด้วย
เนี่ย
ไม่ได้
พี่ยูโรสอนพี่พิ้งค์พลอยเบ้าอีสานหน่อยพิ้งค์พลอยเบ้าได้อยู่เลยครับพิ้งค์พลอยเป็นลูกครึ่งโคราชใช่ไหมร้อยเอ็ดศรีสะเกษอ้าวศรีสะเกษเหรออ๋อศรีสะเกษเหรอนี่เราไปถ่ายซีรีส์อยู่ศรีสะเกษนะ
จริงเหรอ
ใช่ไทยบ้านน่ะพวกเซิร์งอ่ะฮะ
จังหวัดใด
ก็จังหวัดศรีสะเกษไง
ไม่เอ้ยอำเภอพูดผิดอำเภออะไรไปถ่ายอำเภออะไร
ไม่รู้อะเซิร์งรู้จักรู้จักเซิร์งปะ
บอก แม่อยู่ราศีสไลด์
แม่อยู่ราศีใส
สไลด์
ราศีสไลด์ ไทยบ้านราศีสไลด์เด้อบัดนี้เด้อ ก็งามอยู่ได้แหละเนาะ
บอกว่าเป็นจ้ะ
บอกว่าเป็น
ฟังก็บอก
อ่ะว่าใต้หน่อยว่าใต้
พูดไม่เป็น
พูดใต้พูดใต้
พูดไม่เป็นเลย
สำเนียงเราอะพูดไม่เป็น
ไม่เป็น
พูดไม่เป็น อันนี้ Speak English please. Hey guy.
Hey guys.
นี่
ไม่เอาไก่ไม่เอา
How are you?
Morning ไม่ใช่แล้วฝรั่งปลอมแล้ว Good morning อะไรตอนนี้บ้าหรือเปล่า
ของของหนูยังไม่
นี่กูนั่งไม่ได้แล้วทีนี้
ขยันว่าว
นั่งครับ
โหตายแล้วพิงพลอยดูดิพิงพลอยสวยมากอะไรเงี้ย
นะ
อ้าวแฟนคลับพิงพลอยก็เข้ามาเว้ย
เขาไม่ชมยูโรแล้ว
คนบ้านเดียวกันเลยพอพอยูโรคนละบ้านนะ ผมอยู่อุดร โมเมนต์ศรีสะเกษเด้อ ผม
คนศรีสะเกษเหรอ
ผมคนใต้
แม่เหรอ
แม่ศรีสะเกษ
ฝรั่งปลอม
บูลลี่แทนเหรอ
ฮะ
บอกฝรั่งปลอม
ฝรั่งบูลลี่ Good morning ฝรั่งปลอมเลยก็จะว่า
นี่บทของใครอะแทนมาถ่ายตอนอะไรวะ
ของแพงของแพง
ค่อยอยู่ศรีสะเกษเด้อ
ตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้ายหาย ตอนสิบห้านะ
เมื่อไหร่จะเลิกไลฟ์นี่ถามจริง
จนกว่า
เมื่อไหร่จะเลิกถ่ายทอดสด
ยูโรเขาเป็นในนี่ไงซุปตาเลยนะ
ไม่ได้หรอกเราต้องอัปเดต
แล้วแต่มุ่งแต่ไลฟ์
ซุปตามุ่งแต่ไลฟ์
มุ่งแต่ไลฟ์บทไม่อ่านเลยบ้า
บทมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เออหยุดเอา
นี่บท
เอานั่งนั่ง
มันไม่ใช่บทนี่นะได้ร่างใหม่
เออ นั่นแหละ
ใช่ไหมร่างใหม่มันพูดอะไรไหน
ผมไม่รู้เลยว่าพูดอะไรอ่ะ
ถ้าพี่รับปากแล้วพี่ทำไม่ได้อะไรไม่รู้เนี่ยมันมี dialogue เนี้ย
พี่ไม่ต้องทำหรอก
มันมี dialogue เนี้ยใช่ปะ
เอ้าทำไมในในนั้นผมในในในไฟล์ผมก็มันไม่ใช่
มันเป็นอันใหญ่ มันมีหลายร่างใช่ไหม
มีหลายร่าง
ถ้าพี่รับปากบทอ่ะส่วนมากมันจะเป็นไหนของบอมกับยูโรส่วนมากที่พี่ไปฟังมา
เอ่อได้ร่างได้
สี่จุดหนึ่ง
ได้ร่างใหม่แต่ว่ามันไม่มีมันมีหกสี่หกห้า
นี่แหละ เป็นช่างแต่งหน้าให้เธอแล้ว
หกเจ็ดเกลือ
ระวัง
หกเจ็ดคือริมแม่น้ำ
โอเคอุ้ยแสงได้อยู่นะแม่
โป๊ไหม
หกหกคือ
ไม่ฉากฝนตก
แมรี่
จากฝนตกของแกอะ
จากฝน
เนี่ยฉากที่จะถ่าย
ไกลไปปะ ได้ปะ
ฉากที่จะถ่ายมันคือ
หนูชอบสีน้ำเงิน
เออพิงทักเหมือนพี่เลยวันนี้เล็บจึ้งเนาะ
สามร้อยห้าสิบอยู่ใน
พี่ไปทำเล็บกันปะ
เอออดีตมันผ่านไปนานแล้วเราต้องอยู่กับปัจจุบัน
โอ้มึงดูเล็บหนังกูด้วยเนี่ย
เดี๋ยวจะถ่าย
ต้องมาปิดก่อน
ฝนจะได้หยุดนางเอกน่ารัก ฝนตกหนักไหมคะ เจเจพิงพลอย เจเจพิงพลอยคอมเมนต์มาเนี่ย รู้จักเจเจพิงพลอยไหม
ใครคือเจ
ใครคือเจเจพิงพลอย
ตลาดเจเจ
อ่ารู้จักใช่ไหมพี่จูดี้เหรอ
ไม่มีแล้วอ่ะ
พี่จูด
จูลี่
พี่จูลี่ สวัสดีพี่จูลี่ครับ
ไม่มี
พี่จูว่าชื่อ
มีแค่นี้
มันหนูว่ามันไม่น่าอยู่นะ
พี่เนยอยู่ไหนหรอคะ อันนี้ไม่ใช่พี่เนยนะฮะ อันนี้พิ้งค์พลอยนะฮะคล้ายกันเฉยๆไทยซุปเปอร์ไทยไทยซุปเปอร์โมเดลเหมือนกัน มีคนทักผิดบ่อยๆนะฮะ
ใช่เราเป็นฝาแฝด
พิ้งค์พลอยสวยมาก ไปละหมาดก่อนนะครับ bye โอ้โห เราไลฟ์จนเขาไปละหมาดแล้วเหรอ
ด่าได้
อ่าไม่เอานะครับ
ถ้ารำคาญไม่ต้องเกรงใจ
ต้องช่วยเขาหน่อย คือตอนนี้กล้องมันมาทางหนูไง ใช่
กูสิกูบอกแล้วกูไม่ว่าง
เขานั่งอยู่ตรงนี้
ถ้ารำคาญไม่ต้องเกรงใจเลยลูก
เอาเลยเต็มที่เลยครับ ต่อหน้าไลฟ์สดผมเลยตบผมได้เลย ผมยอมทุกอย่าง ขอให้เราเข้าใจกัน
ถ้ามันใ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 นบทในบท
ได้มานี่มานี่เลยยูโร
ตอนคลอดเหรอ
จะทำมากกว่านี้ก็ได้นะ ขอให้เราเข้าใจกัน
พี่บี
แรงกว่านี้ได้อ้าวยูโรทำเข้าฉากทาง
มันหมดแล้วนะ
อ้าว
จีบเลยค่ะ วีแล้วค่ะเม็ดนุ่น
ทำไมล่ะ
มีโนโตะกะสึนะกะชินามา
เสียงเม็ดนุ่นค่ะเสื้อผ้า
น้ำด้วยอันนี้มันแบบกันน้ำเลยนะ
แฟนคลับครับ ใครอยู่แถวนี้ซื้อพลาสเตอร์มาให้หน่อยครับ
ไม่ไม่มีใครมาไม่มาฝนตกไม่มาไม่มาไม่มามีแต่คนตอบไม่มาทั้งนั้นเลย
ที่เราทะเลาะกันที่นู่นไง
เฮ้ยซ้อมฉากจูบให้ดูหน่อยค่ะ
ซ้อมเลยมาเดี๋ยวพี่บอกให้เลยเดี๋ยว
คนผู้ร่วมเมย์คือกระถาง
พี่เติ้ลตอนไปแบบ
อายุใส่ไมค์
เจอแล้วเหรอ
เสยเจลด้วย
ขอชมหน่อยสิ
ยังเดี๋ยวให้
ผมจะอ่านบทให้แฟนๆดู
พี่เมย์ไม่ต้องเดินมาหนู
เรียมให้แล้วเรียมให้แล้ว
spoil ไม่ได้นะ
กษัตริย์หรือชยุทธก็ไปสู้คนนี้
spoil ไปแล้ว
spoil ไม่ได้
spoil ไม่ได้นะ
spoil ไปหมดแล้วซีน
แต่พี่เติ้ลน่ะ spoil ฉากกระโดดไปแล้วนะพาพาเข้ากองเลย
เก่งมาก
ครับลูกพี่
เก่งมากเอามา
ที่หัวยูโรคืออะไรคะ บอกไปแล้ว
ตรงไหน
ขอขอชมหน่อยคนสวย อ๋อ
ตรงไหน
เมย์
คุณเมย์ล่ะคะ
นี่ดูเนี่ยตรงนี้
คุณเมย์อยู่นั่นค่ะ
อ๋อก็คือมานิสุดาเดินตากฝนใช่ปะแล้วก็แกก็เรียกเห็นว่าเมย์
ชยุทธทำอะไรอยู่
ชยุทธก็วิ่งมาด้วย
โอ้มีรถเลี้ยวผ่านอะไรด้วย
อยู่
อ๋ออ๋อโดนรถชนเหรอ
ใช่
อุ้ย
สวน
spoil นะเนี่ยโดนรถชนเนี่ย
เข้าโรงพยาบาลนอนไปสิบวัน
สิบเอาอะตับหายไปสองตอนเลยนะสิบวันเนี่ย
หายไป
พิ้งค์พลอยเป็นแฟนยูโรเลย
แล้วพี่ดู
พิ้งค์พลอย
เออ
พิ้งค์พลอยค่ะไม่ตอบ
พิ้งค์พลอยบอกจะเป็นแฟนใครก็ได้ แต่ไม่ให้ยูโร
อย่าเป็นยูโรแล้วกันเนาะ
มีคนถามบอกว่า ตอนจูบแปรงฟันไหม
จมจูบกับแปรงฟันไหม ไม่ครับ ชีวิตจริงเวลาจูบใครแปรงฟันไหม
ไม่ถามยูโรนี่ต้องถามพิ้งค์พลอยว่าได้กลิ่นไหม
ได้กินอาหารปลาไหม
โอ้
กินอาหารปลา
กินอาหารปลาด้วยเหรอ
ไม่คือวันนี้หนูมีซีนให้อาหารปลาก่อนต่อเนื่อง
แล้ว นางกินเหรอ
เราก็ปิดปากเขา
ไม่ได้กินก็ปลาเสร็จผมก็ไปปุ๊บแล้วผมก็ตะโกนตะโกนเขารำคาญ
ใช่ปิดปากเลย
โอ้โห
กินอาหารปลานี่โปะไปในหน้า
เอาคืนเหรอ
สุดสุดเค็มเลย
เอ็นดู
ที่
ยูโรวิ่งออกแล้วก็
มณี
ใครออกนะเมื่อกี้ ยูโร
วันนี้ไม่มีต้องมีไวเลสร้องไห้อย่างเดียว
ร้องไห้รับเสียงไง
โอ้ยแม่ ตกใจ
มณีต้องใช้เสียงนะลูก
เหมือนต้นไม้อยู่บนหัว
เงื้อหมัดจะต่อยชยุทธอีกครั้งชยุทธนิ่งไม่โต้ตอบไม่หลบกำหมัดแน่นค้างอยู่แบบนั้น เปลี่ยนมากระชากคอเสื้อ
ตรงเนี้ยสับสนไปหมด
สวัสดีค่ะ
เมนุ่น
ว้าวผมก็จะไม่ปล่อยไว้เหมือนกัน
พี่หมูสั่งว่าให้เลิกไลฟ์สดแล้วก็มาทำงาน
แล้วพี่มาแล้วเหรอ
ไม่มา เขาเรียกยัง
ไปไป
ไปค่ะยูโร
เอาวอมาใกล้ๆหน่อย
เอาวอมาใกล้ๆหน่อย
อ้าวอ้าว
ให้ลิงอูดายูโร
เออ
ไปพาไปเลย บอกไลฟ์สดเลยเขาดูอยู่บอกไว้เลย
เออไป
กำลัง
แล้วก็ คว่ำ
คว่ำหัวไหมโอเคครับ เจอกันหน้าเซตครับพี่
ยูโรมีสูตรนะ
ไปแล้วฮะ
เหลือยูเหลือยู
เปียกฉากเนี้ยวิ่งเปียกตากฝนกันทุกคนงั้นเปียกไปเลยเออ
โอ้โห
เนี่ยค่ะ
มืดจ้ะ
กลางร่มไหมผู้ชาย เราเปิดทางหน่อยปะ
เปิดแฟลชใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่เปิดเอง มีการเอ้า
เราจะเปิดเข้าหน้าเราหรือจะเปิดตามทาง
ไม่ได้ช่วยเลยยู
ไม่เป็นไร เข้าหน้าเหมือนผีหลอกกันนะ
เนี่ย
ผีหลอกผีหลอก
ใช่ผีหลอกไง อันนี้เราจะสากฝนเดี๋ยว เก็บภาพเบื้องหลังก่อนการทำฝนก่อนนี่ตอนนี้ไม่ต้องทำฝนแล้วนะฝนตกจริง
เอาจริงๆเอารถฝนมาด้วยใช่ป่ะ
เอามาสองคันนนวันเนี้ย
โหไม่ได้ใช้ต้องใช้แล้วนะ
มีทั้งฝนจริงฝนเทียมเลยวันเนี้ย
เลิศ bye bye ค่ะ อ้าวไม่ไปนะเนี่ยผมจะให้ดูเนี่ย เบื้องหลังของเราเรามีรถทำฝนนะฮะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องมีรถทำฝนนะ
ใช่เอาถ่ายตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ เขาจอดรถฝนยังไงวะ
อันนี้คือแล้วมันจะเห็นรถชนอะไรป้าหรือหรือไม่เล่า
รถอะไม่ไม่
ไม่ไม่เล่ารถใช่ไหมฮะ
เล่า ก็นี่ไงรถจอด standby
Standby
นี่ใคร พี่หมอ วิ่งออกมาคือคนที่วิ่งออกมาคนแรกคือยูโรเว้ย วิ่งมาเลย
ก็ใช่ใช่ก็คือว่าแพลวิ่งมาใช่ไหม
แพลเดินก่อนใช่ไหมเดินเฉยๆป่ะ มันเดินตากฝนเศร้าๆมาเลยใช่ไหม
แล้วทีนี้ยูโรก็เลยวิ่งตามมาดึงไว้เมย์ เมย์ปุ๊บ
มึงถ้าอย่างนั้นพวกนี้
พอเมย์ปุ๊บใช่ไหม ก็เป็นฝั่งนู้นมาสองคนแล้วแพลวเหลือบเห็น
ที่เคยรับปาก
เหลือบเห็น
ทำให้หน่อยสิทำให้หน่อยสิเอาซีนหน่อยสิ เอาซีนหน่อย คิมิโนโตะกิมาสมะกาซิมามากิโตโซมิโซมิซาอิชอามากิโต สวยยัง
สวยแล้ว
ขอบคุณนะ
ไม่กระเป๋าว่ามันไม่
กา
สองคนนี้แล้วมันเป็นตัวเปล่า
พี่เคยรับปาก
สี่สามสอง
ไม่ต้องกางร่มก็ได้เพราะว่ามันเปียกตัวเปียกกันอยู่
สิ่งที่พี่เคยพูดเอาไว้ไปดีฝ่าเราทำงานก่อนนะจ๊ะทุกคน